สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานาอาเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน
ถือหญ้าด้วยลูก
เอาลูกนะ
สบายดีด้วย
สบายดีพี่น้อง
ทู
พบพอกัน
หากนมา
สบายดีป่าลุงบางตามตรงน้องเดือนเด้อกับ
อยากกินได้ใส่พริก
เออเด้อ
บักคู่หลังนะ
ไม่ต้องหมักใส่พริกนะ
โอ้ยคาหลินโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
น้องเรือน น้องเรือนได้นะลูก
นี่ของน้องเดือนไม่ใส่พริก
เพราะน้อง ไม่ได้ใส่ผิด
หาก็ขึ้นมาแต่โลกาพี่น้องเมื่อนี้โลกาเมื่อแรกน้องน้อง
กินน้ำกันกับน้องแคน
สบายดีป่าลุงต้องติดตามน้องไว้เยอะ
แคน โอ้ย
ฝากติดตามช่องน้องมวย
เพิ่นผากช่องน้องผากผากช่องน้องเดือนน้ำเนี่ยกว่าลูก
ผักซองน้องเดือนน้ำดูลูก
เออ
เพิ่นบ่ผากเพิ่นว่า
เอฟซี น้องมวยบ่อันนี้นะ
เอฟซีน้องมวยเดี๋ยว
สบายดีป่าลุง
น้องจันพี่น้องเอ้ย
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ภาพประสัตว์บ่คมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่ปานาอาเบิดสุขุสุคน
อ่ะ
น้องจันกับไปหอทงเฮียนพี่น้องเอ้ยข้าเอาน้องสิลงหน้าแหละ
เออมื้อนี้ก็เป็นมื้อโลกาโลกาเฮาเองมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้นั้นทั้งดับหน้าทั้งโลกาซอยป้ามวย มื้อนี้นั้นเฮ็ดของเฮาเอง มื้อแรกแหงมันพี่น้องเอ้ยแต่สาวจนเฟ้นฮักกะได้กาลอยมัดหยาบหยาบไม่หยาบก็เดอกกระเดียแท้พี่น้องเอ้ย เออเฮาเฮาโลกทบิดนะเฮาลืมเห็นวาดกับกลเนาะ อีหยังก็พลอยคือคนนกขาบ
อืม หยาบคือคนหนกเข้านะพ่อ
หยาบคือคนนกเขา
อืม มันพ่อเด้อน้องไม่ยังหยาบเนาะ
ลืมลืมลืม
อืม หยาบพี่น้องเอ้ยปวดก็ปวด
กินข้าวกับแกงเห็ดละโงกเจ้าค่ะ เฒ่าแม่เพิ่นไปหาเห็ดละโงก
หัดอืม
คนเฮ็ดนั่งอยู่ปุ๋ย
อืม
อาถั่วยังสะอานะ
น้ำพ่อมือน่ะกูว่าจะได้เฮ็ดงูงูมันหลบบ่ปากเนาะ
อาเสียงลงนะเฮ้ย น้ำลูกนะ
มันหลบว่าจะได้แต่เฮ็ดเถอะ แย่มันบ่มัก
อาเสียงลงนะ
เออ
อาเฮ็ด
พอน้องเดือนมามากินแกงเห็ดละโงกเพิ่นนะ
นี่เฮ็ดมาซื้อ
แม่น้องเดือนก็ขอเวลาถ่ายคลิปก่อนสิบนาทีพี่น้องเอ้ยจังสิกิน หากะขึ้นมาแต่โลกาเมื่อยๆถ้าแม่เพิ่นก็แกงเห็ดถา แกงเห็ดละโงกหลายบ่แม่ไปหาเห็ดละโงกมื้อนี้
พอได้อยู่ มิดดอกบาน
เออถ้าแม่ได้โจนเต็มกระตา
แม่ว่าน้อง
น้องน้อยสบายดีปะลุงหรือบ่ลูก
มันมีบักป่าลุง
โอ้ยเพิ่นกินข้าวหิวข้าวแห้งเพิ่นว่าโลกาได้มัดหนึ่งพี่น้องเอ้ยจนหิวข้าวหิวน้ำ
แม่ว่าคันน้องแค้นกินข้าวแล้วนะแม่เขาเฮียนอนุบาลก็เฮียนเป็น
โอ้ยเขา
นั่นแหละจะหรอ
เรียน
อืมแม่เขาก็บอกเออ
จะหรอเอาเบิดเลยละอะไร
อืมอืม กินดอกกินดอกก็กิน
ทำไม
แค่นี้เอาเอาอยู่ตัวนี้
ขึ้นมาก็กินข้าวกับแกงเห็ดละโงกมาเด้อบ่าวควันเด้อกินข้าวแกงเห็ดละโงก
มาลูกอ่ะ
ชุบพนก็ห้ากะขึ้นเขาบ่เท่าควัน
อืม
เกิบก็ลืมอยู่ข้างหน้าป้ามวยผู้ไปโลกาป้ามวยเมื่อวานเด็กก็ลืม ลูกหายเผาขึ้นมาใกล้ดอกตะกร้าก็ใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อวยไปทางนั้นก็ตะกร้าอันป้ามวย อวยมาทางนี้ก็ตะกร้าแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยโอ้เฮาลกแจทางพูนแต่ว่ากาลงไปแส่อยู่หลุมมันก็สิบ่เห็นเนาะ อากาศก็โอ้ยอากาศดีมื้อนี้แดดอยู่พี่น้องแต่ว่ามีลม ลมห่วยห่วยมีแห้งยาวๆป๊าด น้อง
มา
น้องด้าก็กินข้าว
น้องด้า
น้องด้าก็อยากบ่ลูก อืม
เนี่ย
ตีน
อย่าน้ำออกยังบ่อยากออกที่ต้นนาน
เพิ่นอยู่นำเอื้อยจันได้มื้อนี้น้องด้า หูได้อยู่นำเอื้อยจันบ่ได้หายแม่ใหญ่ไปหาเห็ดละโงก ซุมเฮาก็พากันโลกกาทาโลก <coughs> โลกกากับน้าสาวสร้างพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอน้องเดือน
โปรดพี่น้องเอ้ย
กาปวดกระดอกกระเดี่ย
เดี๋ยวไปที่ใด
งากยากยากกันยาก
พอน้องเดือนก็โลกซอยบางสวยนี่ต้นเช้าเพิ่นก็ไปอัน แปลงรถไถให้เขาบ่าวควัน
ไม่เป็นไร
ฮะไปซื้ออะไรมาแปลงรถไถให้บ่าวควัน เหมือนกับมาลกบางสวยนี่
มี
ตอนเช้าเอาลกกับน้าสาวสองคน
ออกเบอร์กัน
ได้กะสามสิบหมัดพี่น้องเอ้ย สองคน เจ้าพอน้องเดือนมาลกซอย
ฮะ มันคิดเบิดเลย เช้าน้องก็ไปกินข้าวเลยพ่อลูก
เมื่อวานนี่พอน้องเดือนกะ ไปอันไทยหน้าซอยพอเท้าแบ่
เอามาซื้อจังหวะ แบบกินข้าวเที่ยงเนาะ
ซอยพ่อใหญ่พยาบาลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปไทยน่ะรถดีดได้ฮะหากพอเฒ่าบ่ฮู้ อัน คือจังจึกพึ่งอยู่รถแล้วคือไปใหญ่ได้ <laughs> จึกพึ่งจึกพึ่งอยู่ เราบ่เห็นตอใกล้แต่ตอใหม่เป็น <laughs> ให้มันตอใหม่อันดอกอัน ตอใหม่แก่นใหม่ตายนะ <laughs> มันสิเฮ็ดเพิ่นอยู่ดอก อันนี้ตอใหม่เป็นเหยียบแล้วมันอัน มันอันน่ะ เลยกาดมันมาใส่กาดคอไป <laughs> จะตีลังกาลงคัน
ได้แล้วคันคันตอไม่ดอก ก็ไม่เป็นและตาย
แล้วก็โตใหม่อันนั้นเด้ก็โตใหม่อันตายใหม่แก่นนั่น
มันก็ลดลงเลยเนาะ
อันนี้มันโตใหม่เป็นมันโตบ่ใหญ่แล้วมันอ่อน
อืม อืม
โตสามีแข็งนี่แล้วมันอ่อน คือหมายก็โตใหม่ใหญ่มันก็สิตายนี่ มันหนีขาดคอตีลังกาลงคัน ลูกขึ้นมาง่วงหาคนมีใครเห็นขับไปต่อ
บ่บ่
รถล่มตัวได้เถื่อได้เมื่อวานเพิ่นค่ะรถปะเฒ่าก็ล่มสองเถื่อรถก็จะมักล่มได้ทางนั้นหน้าทางนั้น รถเป็นเจซะแดกก็ล่มเพิ่นก็พออีร้อยก็ไปเอาขึ้นซอย เพิ่นเล่าให้ฟัง รถเป็นเจซะแดกล่มก็พอน้องเดือนก็ไปเอาขึ้นซอย แล้วบ่เห็นอยู่ในคลิปแม่เฒ่าเจ
กินข้าวนะน้องแฟนน้องจะคำนะลูก
หน้าเพิ่นใกล้กัน มื้อนี้เพิ่นก็หายไปซอยอีกบ่เฒ่าแบกอะแต่ว่าเฮาก็โลกการหน้าเฮา เตรียมสีดำเฮาก็
ว่ามันกินแบบมัน
ไผก็ดำไผก็ดำเฮาก็ปวดจากดำพี่น้องเอ้ย
เขาถึงจะได้เฮ็ดน้อยๆ
เห็นหมูดำก็ปวดหิดๆจากดำ นั่นหมูแล้วเบิดกะอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้น้องดาน้องดาน้องดา
น้องดาสิญาติกินในหม้อเลย
หืม
เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้อง
กินกับข้าว
มานะเขา
ซาก็เจ้าบ่มีเงินนะก็เจ้าบ่อันนั้นดอกก็
โอ้ย
อยากกินหน่อยเดียว
เจ้านะ
อืม
ก็เจ้า
โอ้แม่หล่อนี่เป็นหมักบ้าน
จ้างมื้อเดียวก็แล้ว
โอ้ยลูกแม่อยากกินข้าว
นำเองคือเฮาเนี่ยเอาเดือนพองแล้ว โลกาเบิดมื้ออันโลกาแต่เช้าจนเพลสามคนได้กะร้อยมัด
โอ้ ย มันเย็นก่อน
ร้อยมัดดำนาให้หนึ่งก็เบิด
ออกมาเร็วนะ
มาเด้อด้าเด้อ
กะเอาแข็งแข็งได้แม่
อืมเอาเขา จับออกเลยนะ
แข็งกว่ากะเขาอันระบาวควันนี่ได้
อืม
กะก็จะเอาอ่อน
มันเย็นก่อน
กะเฮาแข็ง
เอามากินหอนๆบ้าง
ดำไปตาสิมวน
อืม
เวลาไปจิกนะ
นาทีแต่เพิ่นห่างเนาะ
เออแต่ว่าเมื่อนี้เขาโลกาว่าได้กับตอนแรกเขาสิโลกกลางคืน
เวลา เวลาไปอันแช่แล้วต้อมตีนมัน
ตอบเหงาบ่อ่ะตกตกตรงได้ตก พอน้องเดือน ผ่อนไปใช้อยู่ในแค่นะสาว ป้าง่วงปะจัก
อืม
ไปดังจันแซ่บบ่คือกินคำหน่อยแท้ กินคำใหญ่ๆลูกมันจังมีเหือมีแห้ง
เฮ้ย น้องแคนน้องด้าเอาลูกอ่ะ เอานี่ลูกอ่ะ
น้องเดือนของปลาลุงกินข้าวนำด้วยลูกป้องโทรศัพท์นะ
มาลุงกินข้าวนะกันเด้อ
น้องเดือนบ่คืออยู่เทิงว่ะ น้องเดือนบ่กินติลูก ใส่ของน้องเดือนน่ะเอาให้เบิ่งหน่อยกว่า
อ่างดู
ว้าของเฮาก็มีว้าน้องเดือนก็สิกินเอาเข้าไปไว้ก่อนโทรศัพท์นะลูกกินข้าวแล้วจังเบิ่ง
เดินก่อน
เอาเข้าไปไว้เร็วคนหูเร็ว
อืมน้องเดือนกินข้าวบ่เก่งคือน้องแคนดี้มึงน้องแคนดี้อย่าได้ดอกนี่บ่ลูก
เบิ่งโทรทัศน์
เอาโทรศัพท์เขาไว้
น้องแคนดี้เนี่ยกินข้าวเป็นบางบ้านก็ได้ อย่าไว้เท่าน้องจัน
เอาเขาไว้ลูกล่ะ
อย่าใช่ลูก
เอาโทรศัพท์เขาไว้เดี๋ยวมากินแล้วน้องเห็ดเลยนะฮะ
พ่อละ
เดี๋ยวมันเย็นก่อนเด้อลูก
จูบ
มาแล้วจ้า
น้องแค่น้องปลาลุงกินข้าวน้ำด้วยลูก
ไปลุงนี่กันน้ำน้ำเด้อ
ปลาลุงกินข้าวน้ำเฮาเด้อแซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่ลูก
ฮะ
บ่จ้า
ไม่บ่แซ่บปลาลุงก็บ่อยากน้ำแล้ว
จ้า
แซ่บบ่
อืม
เอาลูกอ่ะ
มันบ่แม่นของโปรดเด็กๆเนาะพี่น้องอันนี้นะ
เอาลูกอ่ะ
ของโปรดเด็กๆมันต้องแบบของมีรสชาติหวานๆแน่ แกงเห็ดมันก็เผ็ดก็เค็ม
อืมนี่ดิหมักบานหน่อยเออนะครับ
รสจัดเนาะ แกงเห็ดนี่ต้องของโปรดแม่ใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย หนึ่งละเฮ็ดสอง
แม่ใหญ่แหล่บ่ได้ไปหาไก่ได้นี่พี่น้อง
อย่างที่คาลาบเลย ไปตั้งแต่เช้าพี่น้องจนสิบ
แม่ใหญ่สร้างกันว่าโอ้ยสิไปน้ำเอื้อยอยู่ไสเด้เว้ากับร้านมื้อเช้านี่สงสัยเขาหมอกแล้วว่ะ
ไปแต่เช้าพี่น้องจนสิบเอ็ดโมงจึงได้มาเอาใหม่ อัน เหมือนข้าวหมากอันเออบ่แม่นข้าวหมอกอันแม่ละบ่ว่าสิไปนำทางใดเด้โทรศัพท์เพิ่นก็บ่มี
ไปก็แม่ใหญ่แหง แม่ใหญ่แหงบ่ได้เต็มตาแล้วบ่อยากมา
แม่บุญรอดบ่
แม่บุรอดนั่น
ผัดก็สิโทรนำเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นบ่ได้ใช้โทรศัพท์สิไปนำทางใดเด้ว่าคิดอุกคิดอังอยู่
อืมอืม อืม
เมื่อยแต่ซ่อมทางจนคอเลี้ยวเหล่าไปแล้วไปเห็นขามหวยมาโอ้ยมีแห้งแน่
เขาเรื่องไหน
พี่น้องเอ้ยคลิปเด็กสิได้ลาเลยเด้อแม่น้องเดือนก็สิกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวคือกัน พอที่กลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้ากับสบายดี